สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ก่อนที่จะเฉลยการบ้านคราวที่แล้วเนาะพี่เบิร์ดให้การบ้านไป10ข้อใช่ปะขออนุญาตนะคะทุกคนพี่ขออนุญาตสอนต่อก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ สิ่งที่พี่จะสอนเราเนี่ยนะคะ ต่อจากคราวที่แล้วแหละก็คือเรื่องของ if clause นั่นเองนะ if clause ก็คือหนึ่งในประโยคเงื่อนไขจริงปะคราวที่แล้วพี่เบิร์ดให้เราท่องนะเรามาท่องพร้อมกันก่อนนะคะ if clause เนาะท่องนะ if subject will would would if subject will would would ก็ 1 2 3 1 1 3 had have ท่อง 1 2 3 1 1 3 had have ไม่รู้ทุกคนจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตเขียนโครงสร้างก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน if subject will would would แล้วก็เป็นเลขเนาะก็คือ 1 2 3 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ 1 2 3 1 1 3 had แล้วก็ have นั่นเองก็จะเป็น verb 1 verb 2 verb 3 ที่เราเจอกันแบบนี้ อ่ะ ท่องพร้อมกัน if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have เอ้า 1 2 3 1 1 3 had have ได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้า if clause มีอยู่ 3 แบบถ้าจำได้นะ พี่เบิร์ดสอนไปมี 3 แบบใช่ปะแบบแรกก็คือ อาจจะจริง ถูกต้องไหมอาจจะจริงนะคะ ไม่จริงตอนนี้นะคะ แล้วก็ไม่จริงอ่ะตอนนั้น ทีนี้ปุ๊บทำไมต้องเอา 3 อันนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ในม.ปลายทุกคนฟังพี่เบิร์ดดีๆก่อนเนาะในม.ปลายเนี่ย if clause เนี่ยคิดภาพตามเหมือนเรามีเพื่อนชื่อ Eve อะตอนม.ต้นเนี่ย Eve เนี่ยยังตั้งใจเรียนอยู่ยังมาเรียนทุกคาบ แต่พอมาม.ปลายปุ๊บอ่ะเอาเรื่องละทำไมอะคะพี่เบิร์ด Eve เนี่ยนะคะนางจะหายตัวไปนางจะไม่เข้าห้องเรียน ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนว่าเมื่อ Eve ไม่มาเนี่ยในแต่ละเวลาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฟังดีๆนะ เมื่อ Eve ไม่มาเนาะในแต่ละเวลาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มต้นค่ะ เขาบอกว่าใน if clause ที่เป็น present simple ก็คือ if clause แบบที่ 1 นั่นแหละ ทุกคนลองสังเกตเห็นปะ if anyone phone ทุกคนสังเกตเนาะ if anyone phone ก็คือใน if clause แบบเนี้ยนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่มีคำว่า if เราสามารถใช้ should มาแทนได้ ตรงคำว่า if anyone phone ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นสีปากกาให้เห็นชัดเจนเนาะ ก็จะเป็น if นะคะ anyone นะคะ ตรงนี้ทุกคนสังเกตนะคำว่า phone ตรงนี้จะใช้คำว่า should phone นะคะ should phone แล้วก็จะเหมือนเดิมเป๊ะนะคะ ก็จะเป็น tell him I'm out ประโยคนี้แปลว่าอะไรอะคะพี่เบิร์ดประโยคนี้ก็จะแปลว่าเฮ้ยถ้าแบบใครสักคนโทรมาบอกเขาว่าฉันไปข้างนอกคำว่า should ตรงเนี้ยที่เราเห็นน่ะไม่ได้แปลว่าควรจะนะคะสองประโยคนี้แปลเหมือนกันเป๊ะแปลว่าถ้าใครสักคนโทรมาบอกเขาว่าฉันไปข้างนอกทีนี้ปุ๊บอย่างที่บอกม.ปลายปุ๊บจะเจอ if ไหมตอบพี่ก่อน ไม่เจอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่เบิร์ด if จะหายไปค่ะทุกคนคำว่า should ตรงนี้ค่ะจะมาแทน if ค่ะจะกลายเป็น นะคะจะกลายเป็น should นำหน้าเลยนะคะ should ทำไมคะ any one ทำไมคะ phone นะ tell him I'm out ค่ะ should anyone phone แล้วก็ tell him I'm out แล้วมันแปลว่าอะไรอะคะพี่เบิร์ตแปลเหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะลูกนะคะแปลเหมือนประโยคเมื่อกี้เลยก็แปลว่าถ้าใครสักคนโทรมาบอกเขาว่าฉันไปข้างนอกทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมี should นำหน้าประโยคแต่ใช่แบบ should ที่แปลว่าควรจะปะ ไม่ใช่ should นี้เป็น if อะไรคะ if clause แบบที่1เห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแบบที่1เนี่ยนะคะอาจจะจริงเนี่ยสามารถเอาคำว่า should มาแทนได้สังเกตเนาะพี่จะเอาคำว่า should ขึ้นมาเขียนไว้เลย นะเอาคำว่า should มาแทนได้ สังเกตนะเรียบร้อยผ่านนะอ่ะเพราะฉะนั้น ทุกคนเอาปากกาไฮไลท์ป้ายเลยใน if clause แบบที่1เอา should มาแทนได้ ทันนะคราวนี้ปุ๊บใน if clause แบบที่2ค่ะนะคะใน if clause แบบที่2ก็คือไม่จริงตอนนี้เขาบอกว่าเอา were to บวก verb 1มาแทนได้ เนี่ย if subject verb 2เป็น if clause แบบที่2จริงปะเดี๋ยวแต่งประโยคให้เราดูก่อนอ่ะดูพร้อมกันกับพี่นะคะนะ If you left me I would feel very sad ถ้าจะแปลก็แปลว่าถ้าตอนนี้ถูกต้องปะเวลาแปลคือถ้าตอนนี้คุณทิ้งฉันไปฉันคงจะเศร้ามากเราสามารถเขียนได้เป็นแบบนี้ค่ะลูกนะคะ if ค่ะนะ you ทำไมคะ if you were to ลูก were to นะคะ left เปลี่ยนเป็น leave ค่ะ were to leave ทำไมคะ leave me นะคะ I would feel very sad นะ I would feel นะคะเขียนไปเลย very sad แบบเนี้ย ก็จะแปลว่าถ้าตอนนี้คุณทิ้งฉันไปนะฉันคงจะเศร้ามากคำว่า left กับ were to leave ตรงเนี้ยสองประโยคนี้แปลเหมือนกัน อย่างที่บอกพอมาม.ปลายปุ๊บเจอ if ไหมลูก ไม่เจอถูกต้องปะแล้วทำยังไงอะคะ were มาแทน if เลยลูกก็จะกลายเป็น were ค่ะ นะคะ were แล้วไงต่อคะพี่เบิร์ต were you ค่ะ to leave me ค่ะ were you to leave me นะคะ I would feel very sad เขียนตรงๆกันเป๊ะเลย I would feel นะคะ very sad แล้วแปลว่าอะไร แปลว่าเคยเป็นเคยอยู่เคยคือหรือเปล่า ไม่ใช่เลย were ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น if clause ค่ะสามประโยคนี้แปลเหมือนกัน แปลว่า ถ้าตอนนี้คุณทิ้งฉันไป ฉันก็คงจะเศร้ามาก ทุกคนสังเกตมี verb มี if ไหมไม่มี แต่เป็น if clause ไหมเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยใน if clause แบบที่2เนี่ยลูกนะคะ ไม่จริงตอนนี้เนี่ย เอาคำว่า were to มาช่วย ต้องเป็น were เสมอด้วยนะ เพราะว่ามันคือความสมมุติมันไม่จริงนะคะ เอาคำว่า were to เนี่ยพี่เบิร์ดเขียนคำว่า were to เข้าไป นะคะเดี๋ยวขอลบตรงนี้ไปเลยนะ were to นะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเป็น if clause แบบที่3ล่ะ เขียนไปเลยค่ะ เอาคำว่า had มาแทนนะคะ ยังไงอะคะพี่เบิร์ดเขาบอกว่าใน if clause แบบที่3เนี่ย เอา had มาแทน if ได้เลยค่ะนะคะ เวลาแปลแปลว่าถ้าตอนนั้น if I had overslept I would have missed the match ก็แปลว่า ถ้าตอนนั้นนะฉันหลับเพลินเกินไปเนี่ย ฉันก็คงจะพลาดการแข่งขันในแมตช์นั้นเนาะ มันก็จะกลายเป็นคำนี้ค่ะทุกคน had ขึ้นมาเลยค่ะ had ค่ะ แล้วก็เป็นคำว่า I ค่ะ had I แล้วก็ overslept แบบนี้ค่ะ overslept ถ้าตอนนั้นหลับเพลินเกินไปอ่ะเนาะนะคะ I นะคะ would have ทำไมคะ missed the match ค่ะ ก็ copy ลงไปเลย เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้สรุปพี่ถามเรานิดนึงเนาะ ในมต้นน่ะเจอคำว่า if จริงป่ะ แต่พอมามปลายปุ๊บเนี่ยจะเจอคำว่า if ไหมคะ ไม่เจอจริงป่ะ จะเป็น if อะไรคะ มันจะเป็น if clause ที่ไม่มี if เนาะ ถ้าเป็นแบบที่ 1 มีคำว่าอะไรมาแทนทุกคนคำว่าอะไรคะ should แบบที่ 2 คือคำว่า were อะไรคะ were to และแบบที่ 3 คือคำว่าอะไรคะ had นั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากไหมยากนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูดีๆ แบบที่ 1 เอาคำว่าอะไรมาแทนทวนก่อนคำว่าอะไรคะ should แบบที่ 2คำว่าอะไรคะลูก were to แบบที่ 3 คือคำว่าอะไรคะ had นะคำว่าอะไรคะ had นะมปลายไม่มี if แล้วนะคะ if หายไปเนาะเพราะฉะนั้นถามว่ามีแค่นี้ไหม ก็ยังไม่จบอีก <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวขอสอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเฉลยการบ้านนะ แบบที่ 1คำว่า should แบบที่ 2คำว่า were to แบบที่ 3 คือคำว่า had อีกตัวหนึ่งค่ะที่เอามาแทน if clause ก็คือคำว่า but for แล้วก็ but that ค่ะอ่ะมั่นใจว่าหลายคนไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนนะคะ อันนี้คือเพิ่มเติมให้เลย but for but that เนี่ยนะคะ แปลว่าอะไรพี่เบิร์ต but for but that ไม่ได้แปลว่าแต่นะคะ but for but that สองตัวนี้แปลว่าถ้าไม่ใช่เพราะทุกคนเขียน แล้วเขาใช้งานยังไงอะคะพี่เบิร์ตเวลาเขาใช้เนี่ยเขาใช้งานแบบนี้ทุกคนเขียนอย่างนี้นะ but for แล้วก็ but that หลักการใช้งานนะคะ ตามด้วยข้อเท็จจริงจำไว้นะ ตามด้วยข้อเท็จจริง แล้วค่อยตามด้วยเงื่อนไขค่ะ เขียนตามพี่ก่อน but for but that บวกข้อเท็จจริง ตามด้วยเงื่อนไข แต่เขาใช้ใน if clause แบบที่ 2 และแบบที่ 3 เท่านั้น หมายความว่าเรานะคะไม่เอาอันบน เราเอาแค่แบบที่ 2 แบบที่ 3 มา พี่เบิร์ดก็จะขออนุญาตเอา 2 อันนี้ลงมาเนาะเราจะได้เห็นชัดเจนนะคะอ่ะดูพร้อมกันแบบ 2 แบบ 3 ขออนุญาตลบตรงนี้เพราะเราจดเสร็จแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะแสดงว่า but for but that เนี่ยใช้แทน if clause เนาะแต่แทน if clause แบบที่ 2 และแบบที่ 3 เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน พี่เบิร์ดมีคำถามถามเรานะ ทุกคนดูตามพี่ก่อนนะนะคะ If he weren't kind, we would be in trouble right now. ตอบพี่ประโยคที่พี่เบิร์ดไฮไลท์เป็น if clause แบบที่ 2 หรือแบบที่ 3 ตอบก่อน แน่นอนเป็น if clause แบบที่อะไรคะ แบบที่ 2 ไม่จริงตอนนี้ เวลาที่เราแปลเราก็จะแปลว่า ถ้าตอนนี้ถูกต้องป่ะ ถ้าตอนนี้นะ เขาไม่ใจดีนะ เราก็คงจะเศร้า เราก็คงจะแย่แล้วตอนนี้ถูกต้องป่ะ ทีนี้ปุ๊บ แล้วใช้ but for but that ยังไง อย่างที่เบิร์ดบอกทุกคนดูตาม but for but that บวกข้อเท็จจริง ตามด้วยเงื่อนอะไรคะ เงื่อนไข มันจะเป็นแบบนี้ลูก ขออนุญาตเขียนนะคะ เอา but that ก่อน but that เพราะว่า but that ครู with that ตามด้วย subject บวก verb จริงป่ะ but that อะจะตามด้วยข้อเท็จจริงค่ะ ทุกคนฟังดีๆนะ ถ้าตอนนี้เขาไม่ใจดี แสดงว่าความเป็นจริงแล้วเขาต้องทำไมลูก เออ เขาต้องใจดีจริงป่ะ เพราะนั้นก็จะกลายเป็น but that ค่ะ เห็นไหม but that ค่ะ he is kind ค่ะ เห็นป่ะ but that he is kind เวลาแปลก็จะแปลเป็น ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาใจดีนะทำไมคะแล้วค่อยตามด้วยเงื่อนไข ตอนนี้เราก็แย่แล้วค่ะ ก็จะเป็น we would be in trouble ทำไมคะ right now ขอเขียนแบบย่อๆนะ ตึ๊บนะคะ เราจะเขียน 2 ประโยคที่เบิร์ดไฮไลท์เห็นปะ but for but that ตามด้วยข้อเท็จจริง แล้วตามด้วยเงื่อนไข ทีนี้ปุ๊บเราได้คำว่า but that และนะ but that นะคะจะตามด้วย subject บวก verb แล้ว but for ล่ะ พี่เบิร์ดมีคำถาม อันนี้เราก็ต้องทวนกลับไปคำว่า he is kind เนี่ยลูกนะคะแปลว่าเขาใจดีจริงป่ะ he is kind แปลว่าเขาใจดีจริงป่ะ ถ้าจะทำให้เป็นคำนาม มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นความใจดีของเขา มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น his อะไรคะ his kindness ไง เนี่ย เปลี่ยนรูป his kindness แล้วก็ค่อยมาเป็น we would be in trouble right now แบบนี้ค่ะ ความยากจะอยู่ตรงนี้คำถาม but for but that เนี่ยเป็น if clause ไหมตอบเลยเป็นนะเอามาแทน if clause แบบที่ 2 และแบบที่ 3 หลักการใช้งาน but for but that ตามด้วยข้อเท็จจริงแล้วค่อยเงื่อนอะไรคะเงื่อนไขอ่ะเพราะฉะนั้นเสร็จตรงนี้เรียบร้อย คราวนี้พี่เบิร์ดมีคำถามดูนะ ประโยคที่พี่เบิร์ดวงตรงนี้ค่ะนะดูที่เบิร์ดวงก่อนแล้วไม่ต้องวงตาม เป็น if clause แบบที่ 2 หรือแบบที่ 3 แน่นอนเป็น if clause แบบที่ไหนลูก เป็น if clause แบบที่ 3 จริงป่ะ อันนี้แปลว่าถ้าอะไรคะ ถ้าตอนนั้นลองแปล ถ้าตอนนั้นเนี่ยจอนเล่นไม่ดีนะ เราก็คงจะแพ้แล้วแมตช์นั้น ถ้าตอนนั้นน่ะจอนเล่นไม่ดี เราก็คงจะแพ้แล้ว ทีนี้ปุ๊บเราคำว่า but that มาใส่ก่อน อ่ะเดี๋ยวขอเขียน but that ไว้ก่อน อ่ะ but that แสดงว่าถ้าตอนนั้นจอนเล่นไม่ดี ฟังดีนะ ถ้าตอนนั้นจอนเล่นไม่ดี แสดงว่าความจริงแล้วอะตอนนั้นอะจอนเล่นดีปะเออ จอนเล่นดีถูกต้องป่ะตอนนั้นจอนเล่นดีก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ but that ทำไมคะ จอนทำไมคะ จอน played เห็นไหม play เติม ed นะ very well นะ very well แล้วก็ we would be we ทำไมคะ would ทำไมคะ have lost the match ขอเขียนย่อนะ ความจริงต้องเขียนสองอันเนี้ยคู่กันเห็นปะ but for but that ตามด้วยข้อเท็จจริงก่อนแล้วค่อยตามด้วยเงื่อนอะไรคะ เงื่อนไขแบบเนี้ยนะ คราวนี้เราได้ but that ปุ๊บ คราวนี้มาเป็นคำว่า but for บ้าง พี่เบิร์ดก็มีคำถามถามพวกเรานะคะ แล้ว but for จะใช้อะไรดีทุกคน but for but for อะไรนะ เมื่อกี้เป็น his kindness แล้วเห็นปะนะคะ he is kind เปลี่ยนเป็น his kindness นะ but that John play very well เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีทุกคนเออคำตอบนะคะนะ ง่ายเลยกลายเป็น but for John จบ ถ้าไม่ใช่เพราะบักจอนนะ we would นะ we นะคะ would have นะคะ we would have นะ lost the match ถ้าตอนนั้นไม่ใช่เพราะจอนนะเราก็คงจะแพ้แมตช์นั้นไปแล้วแบบนี้ค่ะ จบนะ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนนะ มันก็จะมีสิ่งหน้านี้ถือว่าเป็นความยากใช่ปะมันเป็น if clause แบบที่ไม่มี if clause นะคะ เพราะฉะนั้นนะ เราต้องดูดีๆนะ ในม.ปลายจะเจอ if clause ที่ไม่มี if อะนะคะกรีดไหมเราบอกโอ้โหกรีดมากนะ เพราะฉะนั้นเราสรุปก่อน if clause เนี่ยมีทั้งหมด 3 แบบจริงป่ะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกัน 3 4 if subject will would would if subject will would would เอ้า 1 2 3 1 1 3 had have ท่อง 1 2 3 1 1 3 had have ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้า แต่พอมาม.ปลายปุ๊บจะเจอ if clause ที่ไม่มี if นั่นเองนะ แบบที่ 1 เอาคำว่า should มาแทนจำได้ป่ะแบบคำว่า should แบบที่ 2 เอาคำว่า were to แบบที่ 3 คือคำว่า had นอกจาก 3 ตัวนี้ยังมี but for but that ด้วยนะคะ ก็ภาวนาขอให้ข้อสอบไม่ออกละกัน นะทีนี้ปุ๊บพอเราเรียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะคะข้ามมาก่อนจะเฉลยการบ้านหน้า110ที่เบิร์ดให้เราทำกันไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้พร้อมกันข้อผิดพลาดในการเขียน conditional sentence ความจริงก็คือ if clause นั่นแหละนะมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปพร้อมกันสิ่งที่ข้อสอบชอบออก หายใจเข้าลึกๆนะหนึ่งก็คือผิดฟอร์ม นะคะผิดฟอร์มนะคะผิดฟอร์มยังไงนะคะอย่างข้อ1นะ if he know his number นะคะ I would นะ call him now มีคำว่า now แบบเนี้ยมันเป็นแบบผสมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า know เนี่ยผิดต้องเป็นคำว่า had known ถ้าใครจำไม่ได้ไปทวนคราวที่แล้วตอนนั้นกับตอนเนี้ยผสมกันคำว่า know เนี่ยผิดต้องเป็นคำว่า had known นะคะหรือประโยคนี้นะคะข้างหลังเป็นคำว่า would have finished นะ help ก็ผิดก็ต้องเป็นคำว่า had อะไรคะ had help ก็ต้องถูกโครงสร้างนิดนึง นะสิ่งที่ข้อสอบชอบออกหนึ่งก็เลยก็คือเรื่องของการผิดฟอร์มนั่นแหละ หน้าแบบได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าอย่างเงี้ยเขียนผิดนะคะก็ต้องเติมคำว่า had ไป had known had help นะข้อ2นะคะผิดคำนำหน้า ผิดคำนำหน้าเนี่ย we had known we would have bought a gift ข้อเนี้ยนะก็ต้องเติมไปเราต้องเติมคำว่าอะไรเข้าไปคะ if อย่างเงี้ยนำหน้า if subject เห็นปะ if subject had verb 3คู่กับ would have verb 3แบบเนี้ย นะ we ก็ต้องตัวเล็กด้วยต้องเป็น we แบบ we ตัวเล็ก เพราะว่ามี if นำหน้าแล้วไงแบบเนี้ยถูกต้องปะ นะหรือตรงเนี้ยคำว่า more ผิดต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะเป็น if subject had verb 3คู่กับ would have verb 3แบบเนี้ย ก็คือผิดคำนำหน้าลืมเติมคำนำหน้าแบบเนี้ยค่ะ นะก็คือจะยากถ้าเป็นข้อสอบ error นะและอันที่3ข้อนี้ดอกจันออกบ่อยนะคะเรื่องนี้ก็คือผิด verb to be ค่ะลูก นะคะผิด verb to be โดยเฉพาะใน if clause แบบที่2นะ if clause นะคะแบบที่2นะ ถ้าเป็น verb to be อ่ะนะคะใช้ were เสมอ นะคะต้องใช้ were เสมอทุกคนลองสังเกต if I was you if he was younger ตรงนี้เป็น if clause แบบที่2เนี่ยใช้ was ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็น were ถ้าตอนนี้ฉันเป็นคุณนะคะถ้าตอนนี้เขาแบบเด็กลงกว่านี้มันเป็นการสมมุติไงมันไม่จริงมันใช้ was ไม่ได้ต้องใช้อะไรเสมอเลยใช้ were นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้อสอบชอบออกนะข้อสอบจะออกอยู่3ข้อมีอะไรบ้าง1ก็คือผิดฟอร์มนะคะ2ผิดคำนำหน้าและ3ก็คือผิด verb to be เห็นไหมอันนี้คือเอาไปสอบได้แล้วแต่ถ้าข้อสอบจะออกยากอะเนาะก็คือ if clause ที่ไม่มี if นั่นเองนะคะก็ไปทวนเอาอ่ะเรามาเฉลยการบ้านนะคะ ข้อ11นะข้อ11นะถึงข้อ20นะข้อนี้เรามาดูพร้อมกันทุกคนลองสังเกตเจอคำว่า would ใช่ปะ would go มันก็ต้องเป็น if subject verb 2 คู่กับ would ใช่ไหมคะ verb อะไรคะ verb 1 ให้ would มาแล้วขาด verb 2 ตอบข้อ 4 ข้อนี้ก็คือขาด verb 2 ชัดเจนนะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะนะคะ ข้อนี้ตัด was ทิ้งไปเลยเห็นปะนะคะนะ หลัง if ไม่มี will would ตัดทิ้งคำตอบคือข้อ 1 ค่ะ ถ้าตอนนี้ประเทศไทยตั้งอยู่ในยุโรปนะ มันก็คงจะเย็นกว่านี้นะ ไม่จริงตอนนี้ค่ะ ไม่จริงตอนนี้ค่ะ ตอบข้อ 1 ต่อมาข้อ 13 if subject verb 2 เห็นไหมข้างหลังก็ต้องเป็น would ดิ would verb 1 ตอบข้อไหนล่ะ 3 ชัดเจนไหมลูก เนี่ยนะคะ ถ้าเราท่องมาก็คือได้อยู่แล้ว ต่อมา if subject verb เลยคะ verb 1 แน่นอนคู่กับ will เลยคะ will verb 1 คำตอบก็คือข้อ 1 จบ สบายมาก อันนี้ if subject had เห็นปะ verb เลยคะ verb 3ก็คู่กับ would เลยคะ would have verb 3 นะ would have verb 3 คือข้อ 3 นะคะ ก็คือถ้าตอนนั้นน่ะเขาไม่ทำให้ฉันกลัวนะ ฉันก็คงจะไม่กรีดร้องหรอก สังเกตมันเท่ากันนะ ต่อไปข้อ 16 would have verb 3 เห็นปะ ก็ต้องเป็น if subject had ถูกต้องปะ verb 3 had verb 3 มีข้อเดียวคือข้อ 2 นะคะ แบบนี้ ถ้าตอนนั้นเขาไม่อกหักนะ เขาก็ไม่ไปร่วมกับกองทัพหรอก <coughs> แต่ตอนนั้นเขาอกหักไง ต่อมาข้อ 17 นะคะ if เห็นปะ subject verb นะคะ verb 2 คู่กับ would verb 1 ตอบข้อ 4 เห็นไหมเราหา if เจอก่อนนะคะ ต่อไปข้อ 18 if เห็นไหมฮะ subject had verb นะคะ verb 3 คู่กับ would นะคะ would have verb 3 ทีนี้ปุ๊บเนี่ยไม่มี would สามารถใช้ could แทนได้นะ สามารถใช้ could แทนได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนนิดนึง ตีให้ทุกคนดูตามพี่เนาะ if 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 นะคะ subject subject นะคะ เดี๋ยวเขียนก่อนนะ ทุกคนน่าจะเห็นโครงสร้างได้แล้ว if subject will would would ถูกต้องปะ will would would นะคะ แล้วก็จะเป็น verb 1 verb 1 แล้วก็ have verb 3 เขาบอกว่าทุกคนดูดีๆนะ ถ้าไม่มี will อ่ะ ตรงเนี้ยเราสามารถใช้คำว่า can หรือคำว่า may มาแทนได้ would ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มี will ถ้าไม่มี would เนาะ เอาคำว่า could นะ หรือไม่ก็คำว่า might อ่ะ มาแทนได้ อันนี้เพิ่มให้สังเกตเนาะ ถ้าไม่มี will เอาคำว่า can กับคำว่า may มาแทน ถ้าไม่มี would เอาคำว่า could กับคำว่า might มาแทน ก็เนี่ยเอาคำว่า could มาแทน แบบเนี้ย นะคะ โอเค ข้อ 18 ผ่านนะ ข้อ 19 นะคะ unless ก็คือ if นั่นแหละ if นะ if not if subject verb 1 คู่กับ will verb 1นะตอบข้อ 1 จบ เห็นปะ แล้วก็ข้อ 20 อันนี้เขาตายไปแล้วต้องเป็นตอนนั้นนะ if subject had verb 3 would have verb 3 ค่ะคำตอบก็คือข้อ 4 ก็คือถ้าตอนนั้นเขาไม่เทคยาเสพติดนะ เขาก็คงจะไม่ตายตอนที่เขายังเด็กหรอก แบบนี้เลย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น if clause ตรงนี้นะ ทวนพร้อมกันนะคะนะ if clause เราต้องท่องโครงสร้างเนาะ เรามาท่องพร้อมกัน 3 4 if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have ได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้านั่นเองนะ ตรงนี้เราก็ไปท่องนะคะ สรุปถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เราเหลืออีกนิดนึงเท่านั้นนะคะ เราเหลือติ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ด้วยเนาะ if clause นะคะ จบไปแล้วนะ if clause จบไปแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย เราจะขึ้นเรื่องของ wish form แล้วก็นะคะ future perfect ที่เป็น modal กันนะเขาเรียกว่า implied condition นะ แล้วก็จะสรุปให้เนาะใกล้จบแล้ว แต่ว่าวันนี้เราก็ได้เรื่องยากไปนะคะนะค่อยๆกลับไปย่อยนะ พี่จะสอนแค่นี้ ถ้าสอนมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะปวดหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะปวดหัว ให้เราค่อยๆไปย่อย สิ่งที่เรียนวันนี้ก็คือ if clause ที่ไม่มี if เนาะ แบบที่ 1 เอาคำว่า should มาแทน แบบที่ 2 เอาคำว่า were to แบบที่ 3 เอาคำว่า had รวมไปถึงเจอคำว่า but for but that นะ เอาไปทวน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาเรียน wish form เดี๋ยวพี่สรุปให้ รับรองว่าเราจะกระจ่างกันแน่นอน แต่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ ใกล้จบแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันเทปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย